ครับตอนนี้เรากำลังเข้ามา ในชุมชนแสงทองนะครับเขตบางพลัดนะครับกำลังมา ดูแลแล้วก็เข้าใจว่าน่าจะสำเร็จแล้วนะครับสำหรับการซ่อมบ้านตามโครงการบ้านฟ้าใสใจอาสานะครับ ก็บรรยากาศฝนตกนะครับ ก็ คงได้เห็นผลนะฮะว่าซ่อมเสร็จแล้ว กันฟ้ากันฝนได้ขนาดไหน <laughs> พี่สุรัตน์นะครับเป็นเจ้าของบ้านนะครับ
เออคือบ้านหลังเนี้ยปลูกมา สี่สิบสี่ ปีแล้วครับ สี่สิบสี่ ปีก็ เกิด ความเสียหายคือผุพัง ก็ไม่มีเงินซ่อมนะครับไม่มีเงินจะซ่อม แล้วก็ผมวิ่งวิน ก็รายได้ไม่พอครับนะครับดีใจมากครับรู้สึกดีใจมากครับ ที่มาแกก็ ก็ดีมากครับ ผมรักผมรักแกมากครับขอบคุณครับ นะครับของคุณชนินทร์ รุ่งแสงนะครับ ได้ มาช่วย ทำนะครับหลังคาหลังคาที่พัง ก็ มาเปลี่ยนให้หมดเลยครับแล้วก็ห้องน้ำก็ หลังคาพังหมดเลยก็ ก็ก็มาเปลี่ยนให้หมด ก็มีโครงการของคุณมาช่วยทำ นะครับก็ดีใจมาก
สุขมีความอบอุ่นนะครับ มีความสุขสำเร็จกันทั้งชีวิตนักเรียนแล้วก็การทำงานด้วยนะครับ มีอะไรแล้วก็ไม่ทิ้งกันแจ้งกันมานะครับ โอเค โชคดี